หน่วยที่ ยี่สิบสอง สีผสมสีสวย เรื่องที่ ห้า สิบสอง สีสวย ในเกมการศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การหาทิศทางของภาพนะคะ เป็นภาพอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ภาพรถคันไหนสีอะไรที่มีทิศทางที่ต่างไปจากเพื่อน เพื่อให้เด็กๆสังเกตง่ายขึ้นนะคะ คุณครูแนนได้วางลูกศรนะคะ เพื่อให้ดูทิศทางง่ายขึ้น อาลองสังเกตแล้วบอกคุณครูนะคะว่าภาพใดที่มีทิศทางไม่เหมือนเพื่อน ภาพที่สองค่ะ อ่าเป็นภาพรถจักรยานนะคะ มีสีอะไรบ้าง สีชมพู สีส้ม แล้วก็สีม่วงใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตค่ะ จักรยานสีไหน ภาพไหนที่มีทิศทางที่ต่างไปจากภาพอื่น อ่า สีอะไรนะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพรถกระบะ อ่า รถกระบะคันไหนที่มีทิศทางที่ต่างไปจากภาพอื่น สังเกตแล้วบอกคุณครูแนนด้วยค่ะ เราไปดูที่ภาระงานนะคะ ในชุดบันทึกร่องรอยเล่มที่สี่ หน้าที่แปด ให้เด็กๆบอกสีภาพรถที่มีสีสวย แล้วขีดกากบาท ทับภาพรถที่มีทิศทางต่างจากภาพอื่นให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพโชว์ชิ้นงานนะคะ การบ้านของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ